สวัสดีค่ะ
พูดไปกวนผมกันนะ
วันนี้มาเจอกันยา คุณแม่
ไล่ละไล่คนละ
วันดีและน้องธารินนะคะ วันนี้เปลี่ยนทำเลหน่อยค่ะ ขยับเข้ามาเพื่อให้แม่วันดีได้ผ่อนคลายบ้าง และพี่ๆนะคะ ลงไปเลยค่ะพี่เปียก
วันดีวันดี วันดี วันดีถอย
นี่ค่ะ กันยาก็เดินตามแม่ตลอดค่ะ
วันดี
บนมันดิบน
แล้วก็กินนมทำลายสถิตินะคะ วันนี้สามนาที
บนนะ เฮ้ เฮ้
เดินตามมา เดินตามกับแม่มาตลอดค่ะ
ไม่ได้ก่อนเดียว
นี่เราก็มีกล้วยน้ำว้ามาฝากแม่วันดีนะคะ บำรุงหน่อยค่ะ
ตัวตัวนี้กันยา
ลูกสอง
เลี้ยเต่าอย่างเดียวกันยา
ก็พี่เปียกฝึกอย่างนั้นนะคะ น้องก็ต้องเรียนสิคะ <laughs> ฝึกให้กินนมเนี่ยค่ะ อยู่ใต้ท้องค่ะตลอดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่เลี้ยงก็ต้องให้รางวัล แม่วันดีตลอดนะคะ
เอาไว้ครับเอากินนมแล้วเนาะ
อันนี้เราอยู่มุมสูงนะคะ เลยอยู่ใกล้แม่วันดีได้
มาแล้ว
แล้วก็พี่ขวัญก็อยู่ตรงนี้นะคะ
เอาน้ำไก่ให้วันดี
ค่ะ
บ้านของ
เย้
มันจะได้รวมตอนเย็น
ก็พี่ธารินไม่มีน้องธารินไม่ไม่กวนอะไรกันเลยค่ะ ก็มีหยอกกันบ้างนะคะ บางครั้งก็กันยา ยืนอยู่ตรงนั้น ธารินอยากวิ่งลอดท้องแม่ก็อาจจะชนบ้างค่ะ แต่ให้ว่าตั้งใจ ชนก็ไม่น่าจะขนาดนั้น
ให้มันที่ล้างมันเจ็บ ถ้ามีเจ็บ
เดี๋ยวนะคะ เห็นว่าเข้าเต้าแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน โอ้
แม่วันดี
เดี๋ยวป้อมเดินบนหลังได้ไหมคะพี่ไก่ บนหลังแม่วันดี แม่วันดีพี่ไม่มี พี่ไม่มีกล้วย อยู่กับพี่เปียก อยู่กับพี่เปียก
หมดแล้ว
เขาว่าน่าจะชอบกินกล้วยสุกค่ะ ถ้าเมื่อเช้านี้น่าจะกินไปครึ่งรถกระบะแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็เลยเหลือแต่กล้วยหำๆแต่ก็ยังให้เขา น่าจะชอบชอบมากเหมือนกันนะคะ
ครับ นี่นะครับ
ก็ตอนนี้พี่ๆก็ให้นมยังให้นมในในสูตรเดิม ก็แล้วแต่เขาว่าจะกินได้มากน้อยแค่ไหนก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใกล้แม่วันดีมากเลยนะคะ พี่ก็จะป้อนอยู่ <laughs> นี่ค่ะ กันยากับทาริน กันยาคงอยากจะขึ้นบันไดมาค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์ที่ ใกล้ที่สุดแล้วนะคะ
ไม่ไม่เคยเห็น ที่ช้างป่าจริงๆ
ธาริน
ไป
กันยานะคะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณหมอสองคนนะคะ แล้วก็พี่หัวหน้าสถานีวิจัย ก็หมอต๋องด้วยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้ที่มาดูเนี่ยเห็นเขากินนมมากขึ้นกว่าทุกๆวันตั้งแต่ตั้งแต่เห็นวันศุกร์ที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
อย่างเมื่อวัน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเขากินแบบ กินสองสามวิแล้วก็ออกสองสามวิแล้วก็ออกเหมือนก็ไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่าอ่ะอาจจะเข้านิดนึงแล้วก็เหมือนแม่เขารำคาญเลย
ค่ะ
แต่วันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้ดูดนานมากดูดแบบจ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 บได้ยินเสียงชัดเจน นะครับก็ดูแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะดูแล้วแม่เขาจะ เริ่มมีความผูกพันมากขึ้นตอนแรกก็ดูอาจจะไม่ค่อยผูกพันเท่าไหร่แบบว่ารักธารินมากกว่าเพราะว่าธารินเป็นลูกจริงกันยาก็ดูเฉยๆยอมให้กินนมบ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่วันนี้ดู ความสัมพันธ์เยอะเพราะว่าลูกได้ดูดเต้าเยอะด้วย
ค่ะ แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ ถ้าคุณหมอเห็นว่าลูกช้าง
สุขภาพเนี่ยดูแข็งแรงขึ้นเยอะนะอย่างวันเนี้ยควาน
ค่ะ
พาเดินไกลขึ้นพาไปเดินป่า จากที่ผมเคยไปดูที่ภูวัวนะโอ้ยตอนนั้นเดินแบบปอแปะปอแปะจะเดินทีกลัว <laughs> ขาจะหักหรือเปล่า
สโลปก็ไม่ได้
โอ้ยวันนี้เห็นเดินนี่เขาขึ้นเนินขึ้นเขาลงเขาได้แล้วนะฮะเนินสูงสูงไต่ขึ้นไต่ลงเอง นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ขี้ก็แข็งขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าพอได้กินนมแม่แล้วเหมือน ภาวะโภชนาการเขาดีขึ้นกับนมชงอ่า
แข็งแบบไม่เหนียวใช่ไหมคะ
เริ่มเริ่มเริ่มมีแข็งมากกว่าเดิมแต่ยังไม่แข็งมากแต่ว่าตอนที่เคยไปดูภูวัวกับคุณหมอนุ่มมาดูมันจะเละเละแฉะแฉะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วช่วงแรกเห็นคุณหมอนุ่มบอกว่าอุ้ยถ่ายเป็นน้ำพุ่งเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยวันนี้เป็นก้อนละดีใจ
ค่ะ
ดีใจแล้วก็คงจะได้ลดนมชง เยอะขึ้นอาจจะกินนมเต้าเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคือวันก่อนๆอาจจะต้องให้นมชงเยอะขึ้นเพราะว่าเขากินจากเต้าอ่ะน้อยมาก
ค่ะ
เหมือนดูดดูดเล่นเล่นแล้วก็ถอยดูดดูดเล่นแล้วก็ถอยจนแม่เขารู้สึกรำคาญว่า ดูดบ่อยๆเหมือนเจ็บอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่วันนี้ดูดนานขึ้น
ค่ะ
อันนี้ยังยังไม่หยุดเลยครับ
ดีครับ ครับ
ตอนนี้กันยาดูแล้วค่ะ
เนี่ยตั้งแต่เอาเดินป่ามายังไม่หยุดเลยเนี่ย
<laughs>
ทางนี้
นี่ค่ะ กินนมอยู่ ไม่ คุณหมอไม่ได้
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วครับ
พูดเกินไปนะคะ
สองอาจารย์ผม
กันยาอยู่ที่เต้าเลยค่ะ
แค่นี้ก็
อยู่ที่เต้าเกือบตลอดเวลา เราก็ ก็กังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ถ้าอยู่ขนาดนี้ เพราะว่าดูดูทารินเองก็กินอิ่มแล้วก็ออก กินอิ่มแล้วก็ออก แต่กันยาเรานี่อาจจะไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน ก็เลยขอ ขอกอบโกยค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอก็จะช่วยแวะมาดูอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามาถึงเมืองนี้แล้วคุณหมอต้องช่วยดูนิดนึง <laughs> ค่ะ หัวหน้าว่าไงคะวันนี้
ครับก็ในส่วนของสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงเราตามเข้ามาตั้งแต่ ภูวัวประเด็นของเราก็คือเราเราจะเห็นว่าการ พัฒนาการการปรับตัวของ ลูกช้างป่าที่จะมาอยู่กับช้างเนี่ยเราสนใจในประเด็นนี้มากวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ เจ็ดครับก็เห็นในเรื่องของการ ปรับตัวการเข้าหา เรียกว่าลูกช้างป่ามาเจอแม่รับที่เป็นช้างเลี้ยงเลยซึ่ง เท่าที่เรามีโอกาสได้สังเกตถือว่า ค่อนข้างเกินความคาดคาดหวังหรือคาดหมายที่เราวางไว้ว่าจริงๆแล้วการปรับตัวของช้างป่าเองเนี่ยเราไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าใกล้เห็นขนาดนี้เลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามและก็น่าสนใจมากๆซึ่งทางสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวง สำนักรักสัตว์ป่าเองก็ ขอ นำเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักรักสัตว์ป่าเลยว่าเราขอติดตามดู เพื่อที่จะให้เห็นว่าในเรื่องของการปรับตัวหรือการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันมีคำตอบอะไรบ้างในแง่ของลูกช้างป่าในการที่จะเข้ามาสู่แม่รับซึ่งเป็นช้างเลี้ยงนะครับครับก็ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเห็นความแข็งแรงความแข็งแกร่งด้วยการสื่อสารกันด้วยครับครับก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้พี่ๆค่ะ พี่ๆควาน พี่เปียกว่าไงคะ เยี่ยมค่ะ พี่เปียกเริ่มสบายใจค่ะ พี่เป๊กนะคะ <laughs> พี่เป๊กไม่มีนะคะ ลอกนะคะ พี่อ้นคะ หันหน้ามาสบตาหน่อยค่ะ พี่อ้นน่าจะคิดถึงบ้านนะคะ
พี่ๆบอกอยากกลับบ้านแล้ว
ต้องรีบให้กันยารีบกิน แล้วก็อีกหมอคนหนึ่งหมอกิ้งนะคะหมอกิ้งขอยิ้มเฉยๆค่ะ
<laughs> หมอกิ้ง
<laughs> ขอบคุณนะคะ
หมอไปกิ้งไม่พูดอะไรหน่อยแล้ว
หมอกิ้งมาดูทุกวันเลยค่ะ หมอกิ้งพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ก็พัฒนาของน้องเขาก็ เป็นพัฒนาการเป็นธรรมชาติก็ดีครับ ดีมากเลย คือเราก็คือว่าเราก็ทำตาม ที่เราวางแผนไว้นะมันก็เป็นไปตามนั้น ถือว่ามัน ก็ครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยช่วยช่วยช้างป่าพลัดหลง ในลักษณะที่ใช้ไม่รับช้างบ้านมาก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรก เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ ช่วยก็คือช่วยในพื้นที่
ลงเลย
แล้วก็
ไม่เป็นไร
รีบให้แม่เขาหรือโขลงเขามารับทันทีเลย แต่อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่วิชัยว่าไงคะ นี่ควานของแม่วันดีนะคะ แม่วันดี เต็มใจไหมคะ
ครับก็ก็ดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นเยอะ
ครับ
ไม่น่ากังวลอะไรนะคะ
ครับ
แต่ก็ต้อง
แต่ก็ต้อง
อยู่
ครับ
อยู่ตลอดไม่ห่างใช่ไหมคะ อันนี้
ครับก็ต้องช่วยช่วยช่วยดูก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วก็มี
เพื่อความปลอดภัย
พี่ควานอีกคนหนึ่งที่มาช่วยสวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็มองอย่างเป็นห่วงตลอดนะคะ ทางนู้นก็เล่นค่ะ อันนี้คือแม่วันดีคือคนมาอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็เลย
น้อยนี่ถอยไป เด็กๆไปเที่ยวไป
ไปพาเด็กไปเที่ยวหน่อย
กินกล้วยกล้วยหมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้ว
ของก้อนอยู่หลังรถเขาเรียกว่านะ แกแกมาหลังก็ได้ อ๋อแต่จะเล็กวิ่งตามใช่ไหม
กุญแจหรือบ่ กล้วยมานำก็ได้
หากล้วยมาด้วยนะคะ
แม่แล่นอ้อมพุ่น ปุ๊ด
เดี๋ยวพี่วิชัยเรียกให้
ไปไปไปเที่ยวอ่ะ
อ่าเดินเที่ยวเดินเที่ยว
เดินเที่ยวเดินเที่ยวกัน ไปแล้วค่ะ
โอ้เดินคู่เลยสวยๆเลยภาพนี้
ค่ะ
คู่เลยอ่ะ
เหมือนไม่สนใจมนุษย์แล้วนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว ก็จะต้องเอาอาหารมาช่วยนะคะ ยังไงก็ต้องให้รางวัลแม่วันดีตลอดอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะทั้งรางวัลด้วย แล้วก็เพราะทั้งความอ่อนล้าด้วย เพราะว่า น้องกินนมทั้งสองตัวนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะ ค่ะ นี่บรรยากาศของภัทร Elephant Conservation นะคะ น่าอยู่มากๆค่ะ ลูกแฝดค่ะ ให้ค่ะ ก็ จะชอบกินนม แม่วันดีตลอดนะคะ คราวนี้ก็ เดี๋ยวเรา พาเดินเล่นนะคะ ก็คง ก็คงจะหาหันหาทิศกล้วยใช่ไหมคะเนี่ย พี่วิชัยกำลังเรียกค่ะ มามาทางนี้ วันนี้มา ค่ะ กินนมนะคะ กันยาก็อยู่อิริยาบถหลายอิริยาบถเพิ่มขึ้นนะคะ แม่วันดีก็ก็กินมาเยอะค่ะ ที่ข้อสังเกตอันนึงก็คือ ทุกตัวนะคะ ทั้งธารินและกันยาชอบกินฝั่งซ้ายค่ะ นมฝั่งขวาอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็กินนมแม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องดูนะคะ เดี๋ยวมีพี่ๆไปเอากล้วยมาให้แม่นะคะ ก็ได้อยู่ค่ะ พี่วิชัยมุมนี้ค่ะ
มาวิ่งหากล้องแล้วเออ
มาหากล้องหวัดดีค่ะ
วิ่งหากล้องมา
ขอยค่ะ ไปไหนคะ คุณหมอพากลับมาค่ะ
เอา
คุณหมอต้องพาวนกลับมา
ไป
นี่ค่ะ ต้องสอนนะคะ <laughs> ทารินไปแล้วค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ก็มาไกลเกินที่นี่หนึ่งสัปดาห์พอดีค่ะ ก็อีก ตอนนั้นมาถึงเที่ยงพอดี ก็นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ก็จะครบเจ็ดวัน ก็เหมือนคุยกับพี่พัฒน์ค่ะว่า เราจะนับกันยาเหมือนว่าเป็นช้างแรกเกิดที่มาฝึกดูดนม นี่ก็เหมือนฝึกได้เจ็ดวันก็ดีขึ้นค่ะ แล้วตอนนี้กันยาก็มุดเข้าไปในศาลาแล้วนะคะ เห็นเสาค่ะ น่าจะเห็นเสา ตอนนี้ทารินกำลังอึนะคะ พี่วิชัย ฉี่เหรอคะ
ที่
ยังไม่เคยเห็นอึทารินเลยค่ะ ยังไม่เคยเห็นอึทาริน ด้วยเขากินน้ำนมแม่นะคะ ปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะ ยังไม่ยังไม่เห็นก้อนอึเลย นี่ <laughs> เต็มที่จับได้ไหมใช่ไหม ทำไมพี่เปียกไม่ขอว่าขี่ได้ไหม <laughs> พี่เปียกนี่ลองทดลองขี่ช้างงาแล้วนะคะ เพราะว่าให้โจทย์พี่พัดไปว่า <laughs> น้องๆภูวัวกลัวช้าง <laughs> ไม่เคยเจอช้างใกล้ๆค่ะ เราเคยเจอแต่ช้างป่า พี่พัดเลยจัดให้ขึ้นขี่ น้องก็น่าตกใจกันเลย พี่เขาบอกว่าให้ทะลุทุกมิติออกมาเลยนะคะ อันนี้กันยาทำตัวเหมือนรู้จักกันมาอย่างเนิ่นนาน
กินนมละอ่าเริ่มกินละ
ค่ะ กินนมแล้วค่ะ
กินนมละเจ็บเจ็บ
ค่ะ ทั้งหมอทั้งพี่นะคะ คอยให้กำลังใจ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็น่าจะเป็นเคสแรกที่เรานำลูกช้างป่าพลัดหลง มาที่มามาให้เขาได้มาเจอแม่ช้างแล้วก็กินนมในพื้นที่ที่เกือบจะเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็วันที่เจอเขาก็มีก็ สิบสอง กันยานะคะ แล้วก็อายุเขาที่คุณหมอประเมินก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็น่าจะเกิดเดือนต้นต้นกันยาเลยนะคะ ก็นับได้ก็คือ สอง เดือนกว่า ส่วนน้องทารินน่าจะเกิดประมาณ สามสิบ ตุลา ก็จะประมาณ สอง สัปดาห์กว่าๆค่ะ ส่วนข้อสังเกตของ ธารินกับกันยานะคะ ความสูงน่าจะไม่ค่อยต่างกันค่ะ ถ้าดูข้างหลังก็ยาก ดูที่ง่ายที่สุดก็คือหูนะคะ ลักษณะใบหู หูของน้องธารินจะพับ นะคะ ส่วนหูกันยาจะเล็กกว่า แล้วก็ พับที่มุมนิดเดียวค่ะ ส่วนน้องธารินพับใหญ่ นี่กันยากำลังกินนมแล้วค่ะ ก็วันนี้ทุกคนก็ดีใจค่ะ ทำลายสถิติ สามนาทีดูดต่อเนื่อง มีปล่อยนิดนึงค่ะ ตอนน้องธารินเดินเดินสวน แต่ว่าก็ไม่ได้ทะเลาะกัน นี่ค่ะ เวลากันยาเข้าเต้าก็ธารินก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แม่ก็กินหญ้าธรรมชาติตรงนี้นะคะ เจ็ดวันถือว่าก็ได้ทำผลงานได้ดีมากนะคะ ตอนนี้ก็ ถือว่าถ้าเป็นนักเรียนก็น่าจะตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกทำทำได้ดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้คุยกันว่าเราอาจจะต้องปรับอิริยาบถหลายๆอย่างที่อยู่กับแม่นะคะ ให้มีอิริยาบถอื่นๆด้วยค่ะ เพราะเราสอนให้กันยานะคะ มีแต่อิริยาบถเห็นแม่แล้วกินนม เห็นแม่แล้วกินนม ก็กลัวแม่วันดีจะ หงุดหงิดนะคะ ก็เลย ควรจะให้มีเนี่ยค่ะ พาเดินออกมา แต่ตอนเดินนะคะ ระหว่างการเดินกันยาก็ยังจะพยายามกินนมใช่ไหมคะหมอ
ใช่ครับ <laughs> กินนมตอนเดิน
ตอนเดินเพราะไม่รู้เรื่อง <laughs> ว่าเขากำลังจะไปไหน พอเห็นเต้าแม่ปุ๊บก็กินเลยนะคะ นี่ก็อยู่ด้วยกันนะคะ คุณหมอก็ <laughs> เราน่าจะเฝ้ากันมาสามชั่วโมงแล้ว
คือกันยาก็ยังนิดนึงว่าบางทีเขาไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่อะ
มัน
แบบเดินเข้าไปตอนแม่กำลังเดินทีก็ไปมุดใต้ท้องไปอะไรแต่แม่เขาก็ดีเนาะเขาเอาขาหลบหลบแบบถ้าไม่หลบก็คือเตะอะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือช่องคลอดเขาเป็นแผลจากการคลอดบางทีกันยาก็ไม่รู้เรื่อง ไปเลียไปอะไรแถวช่องคลอดแม่เขาก็แม่เขาก็เจ็บก็คงรำคาญบ้างแบบบางทีก็พยายามจะเตะอะไรแต่ว่าควานเราก็ช่วยดูช่วยห้ามไว้เหมือนเขายังยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเท่าทารินเท่าไหร่ เนาะทารินเขาจะรู้ว่าเออไม่ไปที่ข้างหลังอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้าแม่ส่งสัญญาณคือโยกเข่านิดนึงเหมือนทารินรู้
แม่เขาเจ็บ ใช่ฮะ ใช่แต่แต่กันยายังไม่รู้เหมือนเหมือนเมื่อกี้ตอนเดินเนี่ย
รู้ทรายนี้
ก็จะไปกินนมตอนเดินแล้วก็แม่ก็จะ
จังหวะก้าว
ขาหลังจะเตะหลายรอบแล้วแต่เขาก็พยายามหลบให้อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แม่แม่รู้สึกแม่ก็รู้สึก หลบให้น้องกันยาหลายจังหวะเหมือนกันตัวเองตัวเองเดินไปที่เท้าแม่นะคะ
ใช่ฮะหลบหลายจังหวะ ครับใช่แต่ถ้าพูดจริงๆนะวันพุธเห็นเขาเตะหลายรอบนะแต่วันเนี้ยเขาพยะเขาไม่เตะอาจจะเป็นเพราะวันนั้น
ค่ะ
กันยาเขาเขาดูดแบบดูดแล้วก็ไม่กินจริงอะแม่เขาเจ็บนมคงรำคาญบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ก็
ดูดแล้วก็ปล่อยดูดแล้วก็ปล่อยอะไรเงี้ยครับ
เลยเป็นโจทย์ใหญ่ว่าโอ้เราเรานี่เองที่สอนให้กันยาเจอแม่ทุกครั้งมีแต่ให้กินนม
ครับ
เราก็จะเรียกนมบน <laughs> แต่จริงๆเราลืมสอนไปว่าเขาควรนั่งอยู่เฉยยืนอยู่เฉยๆก็ได้
อืม ครับแต่แต่เขาเรียนรู้จากทารินด้วยนะสังเกตดูว่าที่เขาดูดนมเป็นเพราะว่าทารินดูดเขาก็เลยดูดตามตอนวันแรกๆเหมือนกับว่าพี่เลี้ยงอะ
ตอนเจอแม่ อ๋อใช่ค่ะ
ต้องเอานมชง นมดูดอะไปไปไปป้อนแถวแถวนมอะไรเงี้ยแต่พอเขาเห็นทารินดูดตรงนั้นเออเขาก็เริ่ม
ค่ะ
เรียนรู้อะไรเงี้ย
นี่นี่คือทารินขอกินนะคะกันยาก็หลบหลบออกมาอยู่ค่ะ
ครับ อืม
อ่าหรืออาจจะที่หลบเพราะว่าเห็นพี่หรือเปล่าคะพี่อ้น <laughs> ก็ถ้าถือว่าด้วยด้วยลูกช้างก็
ฮะ
ทารินยังเปิดโอกาสมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับวันเนี้ยดูเปิดโอกาสมากกว่าวัน
ค่ะ
วันเมื่อวันพุธเมื่อวันซืนก็ยังมีบ้าง ทารินแบบแย่งอ่าใช่แย่งเต้ากันแล้วก็มีการผลักดันเล่นกันแต่จริงๆแล้วผมว่ามันก็เหมือนเด็กน้อยอะเด็กน้อยมันมีตีกันทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็ดีกันมันไม่ใช่แบบว่า
อาจจะเป็นเพราะกันยา ค่ะ ใช่ค่ะ
จะสู้กันเพื่อด้วยความอาฆาตพยาบาทไม่ใช่แบบนั้นนะเหมือนแย่งของเล่นกันอะไรแล้วก็เดี๋ยวก็ดีกัน
ใช่ค่ะ
<chuckles> บางทีก็แย่งเต้านมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าถ้าเราเป็นเปิดกล้อง camera trap อยู่ช้างป่าค่ะ
ครับ
ก็เป็นวัยที่ทะเลาะกัน
ครับ
แต่ถ้าทะเลาะกันจริงจังมากๆทั้งดึงหางแล้วก็
อา
ขนหางหลุดนี่คือลูกช้างโตขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
อาครับ
วัยนี้ก็ยังอยู่กับแม่
ครับ
มากกว่า
ใช่ครับ
เขาก็เลยอ่ะนี่แต่นี่คือแม่กับลูกเขาอยู่ตลอดเกินไปมันก็เลย
อืม ครับ อืม
น่าจะมีแต่ว่าถ้าเป็นลูกช้างโตกว่านี้ค่ะ
อืม
ที่ทะเลาะทุกทุกอิริยาบถเหมือนกันค่ะ
อืมอันนั้นอาจจะสู้กันแรง <chuckles>
ค่ะดึงที่หางช้างป่าจะด้วนนะคะน่าจะเป็น
อืม อื ม
ถ้าเป็นช้างเพศผู้นะคะเขาเริ่มทะเลาะกันตั้งแต่ตอนไหนคะ
อืม อืม
ทะเลาะไม่จบ
เหรอครับ
ค่ะในโป่งก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะอืม
อื ม ส่วนใหญ่อายุเท่าไรครับที่เห็นทะเลาะกันต้องโตแล้วใช่ไหม
น่าจะเท่าหกเจ็ดเดือนค่ะไม่ได้ถึงกับโตมากแต่แต่แต่สตาร์ทตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
อ๋อหกเจ็ดเดือน อ๋อ เหรอครับอืม
แต่จนเป็นลูกช้างโตสองปีสามปีก็ยังเป็นคู่ทะเลาะกันเรื่อยๆค่ะ
อืมก็ยังทะเลาะกันอยู่อ๋อ แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าทะเลาะแบบจะฆ่ากันให้ตายอะแค่หยอกๆกัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่เหมือนตัวเต็มวัยที่ตกมันค่ะ
<chuckles>
แต่ถ้าตัวเต็มวัยตกมันนี่โห
เออ
อันนั้นอันนั้นแรงเหมือนกันค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้พัฒนาการอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือ
อืม
ไม่หลงทาง
ไม่หลงทาง
ใช่ไหมพี่เปียก หลงทางน้อยลงเนาะ กันยาหลงทางน้อยลงค่ะ
เวลาเข้าเต้าเหรอ
เวลาเข้าเต้า
อืม
แม่นละหรือ
ตอนนี้แม่นขึ้นครับแม่นขึ้นแล้วดูดนานขึ้นนะแม่นขึ้น
ค่ะ ต้องขออภัยว่าไม่ได้หันหน้าไปที่หมอเพราะว่าไมค์มันอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ค่ะจะได้ยินเสียงครบถ้วนค่ะ
อืม ไม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <chuckles>
เพราะว่าเมื่อวานเห็นวันก่อนบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ
ค่ะ คือคนไลฟ์ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นมือไลฟ์นะคะแต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศจริงๆค่ะ
มันมีวิธีประเมิน body score ช้างนะครับ
อาครับ
เอาเอาทั้งเอาลูกถึงก็ได้เอาลูก
<chuckles>
อ่าเคยเห็นแต่ตัวเต็มวัย
ใช่ส่วนใหญ่ประเมินตัวเต็มวัย
ถ้าลูกน่าจะแค่ชั่งน้ำหนัก
อืม
แต่ว่ามันมีอันนึงก็คือตอนวัดไซส์ขนาดตรงกะโหลกหูอะค่ะ
อืม
โคนหูสองฝั่ง
ครับ
ว่าโตขึ้นไหมอะค่ะ
อืม อืม
นี่ค่ะ โอ้ ก็มีอิริยาบถอื่นแล้วนะคะ กันยา
อืมอืม
ไม่ถึงไม่ถึงกับต้อง ต้องมาเซาซีแม่ <laughs> ตอนนี้ทารินก็
อืม <chuckles>
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ค่ะ ก็ถือว่าเจ็ดวันเราก็เหมือนถ้าจะพูดถึงว่าความพยายามที่เราอยากให้เขาเจอแม่และได้นมบ้างก็ก็ถือว่าสำเร็จนะคะคุณหมอ
อืม ครับ ครับ ถือว่าสำเร็จถือว่าวันนี้ได้กินนมเยอะก็น่าจะเป็น เราอาจจะต้องลดนมชงคนเลี้ยงลงเรื่อยๆฮะถ้าถึงจุดหนึ่งผมคิดว่าถ้าเขากินได้จากเต้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือคือคือดีที่สุดเลยไม่ไม่เอานมไม่เอานมชงละ ให้เขาอยู่กับแม่ไปเออ
กลับไปหาแม่ค่ะ กลับไปหาแม่ค่ะ คุณกันยา ก็ครั้งแรกรอบแรกเราวันแรกเราก็ลองลดนมเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม
แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามีเสียงร้อง
ครับใช่
กันยาร้องค่ะ
อืม
แต่วันนี้แทบจะเข้านมหรืออะไรไม่ร้องค่ะ
<chuckles> อืม ครับ
ฝนตกลงมาอีกรอบแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ
<chuckles>
ก็เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็น่าจะเป็นส่งภาพวิดีโอนะคะ มาให้ชมการพัฒนาการของเขานะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่เป็นกำลังใจขอบคุณหมอตองมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะ ขอบคุณหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงค่ะ
ขอบคุณครับ
หมอกิ้งนะคะ อยู่ทางนั้น ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ดูแลแล้วก็พี่ควานของภัทร Elephant Conservation นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ